ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา แต่ละระดับ การศึกษาและประเภทการศึกษานะคะ โดยมีสมาชิกนะคะหนึ่งนางสาวนันทิการศรีเอียดค่ะรหัสนักศึกษา017ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวสริภาหมัดเล็กค่ะรหัส019ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เพื่อนๆเตรียมโทรศัพท์โน้ตบุ๊กให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เกมแบบออนไลน์นะคะ
ทำไปไหนครับ
โทรศัพท์ก็ได้ค่ะโน้ตบุ๊กก็ได้ค่ะ
Facebook หรือว่าอะไรครับพี่
นี่นะคะรหัสหรือว่าจะสแกนก็ได้นะคะ
เอาไปไหน
พี่โอนได้ไหมคะ ใครยังไม่ได้บ้างเอ่ยยกมือขึ้นได้นะ เข้าได้กันหมดทุกคนหรือยังคะ อีก1 นาทีเรา จะเริ่มกันแล้วนะคะ
ครับ แป๊บนึงนะพี่ตั้งชื่อก่อนนะ
ได้กันหมดทุกคนแล้วนะคะ ไม่มีเสียงแสดงว่าได้หมดแล้ว เปียกเอง เฟิร์น หมูเถื่อน มีน มึนงง คาโรย เอ๊ะ คนดีสุดในห้อง คืออันนี้ขอไม่อ่านนะคะสงวนสิทธิ์ค่ะ สองอันนี้ค่ะไม่เอานะคะ
มันเป็น secret เหรอ
ฮะ
โต๊ะเด่นโต๊ะอาร์ต
สมควรก็มา โต๊ะเด่นโต๊ะอ้ายอะไรไม่รู้ อ่ะ
ดันโต๊ะ
เราจะเริ่มเลยนะคะ
โต๊ะเด่นโต๊ะอาร์ต
สี่คนยังไม่เข้า ได้ไหมคะพี่เบียร์ อะไรอ่ะ ได้ไหมคะ เกมจะเริ่มเลยนะคะ
เค้กหนึ่งชิ้นครับส่งฟรีไหม
ค่ะ เริ่มเลยนะคะ สตาร์ทเลยค่ะ
รอ all the time handsome all the time.